เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม KlassER นะครับ ทาง Konami ก็ได้เปิดเซิร์ฟให้เราได้เข้ามาเล่นเกมได้กันแล้วนะครับผม เป็นการเปิดเซิร์ฟที่ เร็วกว่าปกตินะครับผมโอเค เรื่องแรกเนี่ยนะครับผมก็ Konami ก็ได้ส่งข้อความเข้ามานะครับ ก็เป็นการแจกทองนะครับ หรือว่าการพูดถึงเกี่ยวกับeFootball PES 2021 นะครับผม season update นะ ก็ยังต้องได้รอต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าเกมจะให้ เปิดตัวให้เราได้เล่น กัน เมื่อไหร่นะครับผมโอเค มาพูดถึงเรื่องการแจกทองแล้วกันนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับ ส่วนใครที่ ผูกมัดกับ ID ทาง Konami นะครับ Konami ID นี่แหละ หรือว่าผูกมัดกับGoogle Play นะครับ ทาง Android ก็จะผูกมัดกับ Google Play นะครับ ส่วน iOS นะครับ ก็จะผูกมัดกับGame Center นะ ส่วนใครที่ยังไม่ผูกมัด ก็ ไม่สามารถรับทองได้นะครับผม ส่วนใครที่ เชื่อมต่อกับ Konami ID ต่างๆนะครับ ก็สามารถ ทาง Konami เขาก็จะแจก 50 ทองนะครับผม รวมทั้งหมด 2 ครั้งนะ ที่เขาแจกมาก็เป็น 100 ทองนะครับ แล้วก็ครั้งที่ 3 ก็จะแจกเป็น Special Trainer นะฮะ ก็จำนวน 1 ใบนะครับผม ทาง Konami เขาก็ใจดีนะครับ แจกทองมาเรื่อยๆ โอเค มาเข้าเรื่องที่ 2 นะครับ แพ็คนะครับ แพ็คตำนาน มาอีกแล้วนะครับ มาให้เราเปิด อีกแล้วนะครับ มาให้ละลาย GP กันอีกครั้งหนึ่งโอเค ส่วนใครที่มี GP เหลือๆนะครับผมสามารถมาเปิดแพ็คตำนาน Legend Worldwide Club กันได้นะครับผม รวมทั้งหมด 300 คนนะครับ บอลดำ30 บอลทอง 90 แล้วก็บอลเงิน 180 นะครับผม โอเค ใคร GP เหลือๆสามารถเหมาได้นะครับ ส่วนใครที่พลาดรีวัลโดกับปูโย หรือว่าพลาดตำนานต่างๆ ที่มีเยอะแยะให้เราเปิดนะครับผมสามารถมาลุ้นได้นะครับ ส่วนใครที่พลาดหลายๆตัวเหมือนผมนะครับผมสามารถมาเปิดลุ้นได้นะครับผมโอเค ตัวเด็ดทั้งนั้นเลย Konami เขาก็ได้ ส่งให้ 50 ทองก็อย่าลืมมารับกันนะครับผมมีเวลา 60 วันนะครับ โอเค ส่วน Match Day ก็ยังไม่มีนะครับ น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับผม ส่วนอีเวนต์ต่างๆ ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับ เหลือเวลาอีก 3 วันนะ ในการเล่น นะครับผม ส่วนผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผม โอเค ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่ ทางKonamiเขาก็ แจ้งข้อความมาเฉยๆนะครับผมก็ในการแจกทองนะครับผม โอเค ส่วนจะมีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ